แต่งตัวแล้วเด้อ
ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ
หันมาหันมา
ทุกท่านแต่งตัวได้แล้วครับ
หันมาหันมา
ไปเล่นน้ำ ห้วยน้ำใส ไปโอปอย อ้าว
บ๊อบบี้ตามไปได้นะครับ
นี่เงาะยังเอาไปไม่หมดเลยอ่ะ เงาะเยอะเหรอรู้ไง แค่เห็นอยู่ในนั้นเอง
ดูทำมือนี่ไม่ได้ทำมือดูทำมือถ่ายรูปเลย
ตอนนี้เราจะไป
แม่พอ
โอปอยครับ
จะไปแล้วจะไม่ต้องถอดแล้วไง จะใส่หมวกแล้วเนี่ย
พร้อมแล้วครับทีมงานพร้อมแล้วครับ
เร็วถ่ายภาพนี้ด้วยภาพที่ใส่สวยหน้ากากเนี่ย หน้ากาก
ทีมงานพร้อมแล้วนะครับ
หนึ่งสองสาม
แล้วไปเติมน้ำมันที่ไหน
เดี๋ยวแม่จะอัดวิดีโอให้หนูไง
ก็วันก่อนเติมไปแล้ว
ไปแม่จะอัดวิดีโอให้ส่งให้
มันเตือนนะ
มาให้แม่ถอด
เติมร้านนาก็ได้
ไปนั่งรถดีๆนะ เดี๋ยวก่อน ไม่น้อยดูไม่น้อยดู
อีกคือสั่งไปด้วยไหม อีกคือสั่งไปด้วยเปล่า
กลัวดิพอใส่หมวกอ่ะ
เอาไปขึ้นรถเดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอ
ปะ กลัวพอใส่หมวกพี่บอกเอากุญแจไว้ไหนอ่ะ
อยู่เนี่ยใต้เนี่ย
อะ โอเค ตรงไหน
ดูแลหลานด้วยเด้อ
ได้เลยอ่ะกุญแจรถนึงนะพี่ไป
นี่
นี่อยู่นี่นะกุญแจถ้าเอาอะไร
ไปดูแลหลานด้วยนะฝากหลานด้วย
วะ
เดินไปไปเติมน้ำมันไม่ต้องขึ้นหรอก
เอา
เดิน
แล้วก็ไม่ได้จอดรถไง
ฮะ
กดอันนั้นไว้อะ
อะไร
ไปเป็นราคาเนี่ย
ไปเติมน้ำมันนะครับ